สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกข้อมูลแหล่งเที่ยวที่น่าสนใจมากๆในกำแพงเพชรกันนะคะ จังหวัดนี้เนี่ยมีครบเลยค่ะ ทั้งประวัติศาสตร์ที่แบบยิ่งใหญ่ระดับมรดกโลก แล้วก็มีธรรมชาติสวยๆ วัฒนธรรมท้องถิ่นอีก
ใช่ครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเอ่อก็จะเห็นว่ามี ห้า สถานที่เด่นๆ เลยนะ ที่สะท้อนภาพรวมได้ดีมาก มีตั้งแต่โบราณสถานสำคัญสำคัญ ไปจนถึงแหล่งธรรมชาติเลยครับ
งั้นดีเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ไฮไลท์สำคัญกันก่อนเลยนะคะ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร การที่ได้เป็นมรดกโลกร่วมกับสุโขทัยศรีสัชนาลัย อันนี้ก็คือบ่งบอกความสำคัญมากๆแล้วเนอะ
ครับ ที่น่าสนใจคือการวางผังพื้นที่นะครับ เขาแบ่งเป็น สาม ส่วนหลักๆ ชัดเจนเลย คือมีเขตในกำแพงเมือง อันนี้ก็จะมีวัดสำคัญอย่างวัดพระแก้ว วัดพระธาตุเป็นส่วนกลาง
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีเขตนอกกำแพงเมือง ที่เรียกว่าเขตอรัญญิก อันนี้จะเป็นที่ตั้งของวัดป่าที่เน้นความสงบหน่อย แล้วก็ยังมีอีกฝั่งแม่น้ำปิง คือเมืองนครชุมด้วยครับ
โห การแบ่งแบบนี้มันก็สะท้อนถึงการวางผังเมืองสมัยก่อนเลยนะคะ ที่แบบมีระบบแยกส่วนชัดเจน
ใช่ครับ แยกส่วนศาสนสถานในเมืองกับส่วนปฏิบัติธรรมนอกเมือง
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนการจัดระเบียบสังคม ความเชื่อ ผ่านตัวผังเมืองไปเลย แล้วกิจกรรมที่คนนิยมไปทำกันที่นั่นล่ะคะ มีอะไรบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ก็ไปไหว้พระชมสถาปัตยกรรมโบราณสถานต่างๆ นะครับ
อ่ะฮะ
หรือบางคนก็ชอบปั่นจักรยานชมบรรยากาศรอบๆครับเพลินดีได้ feel ย้อนยุคหน่อย
น่าสนใจค่ะ ทีนี้ถ้าเราเจาะไปที่เขตนอกกำแพงหรือเขตอรัญญิกที่บอกเมื่อกี้ วัดพระศรีอิริยาบถนี่ก็เด่นเหมือนกัน มีอะไรพิเศษคะวัดนี้
ๆอ่าความโดดเด่นมากๆเลยก็คือ มีพระพุทธรูปครบ สี่ อิริยาบถครับ อยู่ในวัดเดียวกันเลย คือมีทั้งนั่งนอนยืนเดิน
ครบเลยเหรอคะ
ครับผม โดยเฉพาะพระยืนนี่จะสูงเด่นมาก สูงถึง เก้า เมตรเลยนะ
โห เก้า เมตร
ครับ แสดงถึงทั้งความศรัทธาแล้วก็ฝีมือช่างสมัยนั้นจริง ๆ ส่วนสถาปัตยกรรมก็มีเอกลักษณ์นะครับ เป็นแบบผสมผสานศิลปะสุโขทัยกับเอ่ออิทธิพลจากทางลพบุรีด้วย
หาชมแบบครบๆอย่างนี้ยากนะคะเนี่ย
ใช่ครับค่อนข้างยาก
โอเคค่ะ จากวัดพระศรีอิริยาบถไปต่อกันที่อีกวัดในเขตอรัญญิกเหมือนกัน วัดช้างรอบ อันนี้ชื่อบอกเลยใช่ไหมคะ
ชัดเจนเลยครับ <laughs> เอกลักษณ์ก็คือเจดีย์ประธานครับ เป็นทรงระฆังคว่ำหรือที่เรียกว่าทรงลังกา ที่ฐานเจดีย์เนี่ยจะมีประติมากรรมรูปช้างปูนปั้นครึ่งตัวล้อมรอบอยู่
เยอะไหมคะช้างนี่
เยอะมากครับ ตั้ง หกสิบแปด เชือกแน่
โห เยอะจริงๆ
ครับ ก็แสดงถึงอิทธิพลศิลปะจากศรีลังกาที่เข้ามาในยุคนั้น ช้างเองก็เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง การค้ำจุนศาสนาอะไรแบบนั้นครับ อ๋อ แล้วก็ที่นี่ยังเป็นจุดถ่ายรูปสวยด้วยนะครับ มองเห็นวิววัดอื่น ๆ ในมุมสูงได้เลย
ฟังดูยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ เอาล่ะ จากเรื่องประวัติศาสตร์เข้มข้นเข้มข้น ลองเปลี่ยนบรรยากาศมาดูทางฝั่งธรรมชาติที่อยู่ไม่ไกลกันมั่งดีกว่า น้ำพุร้อนพระร่วง อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ
ใช่ครับ อันนี้น่าทึ่งตรงที่เป็นแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติแท้ ๆ เลยนะ แล้วก็อยู่ใกล้กับโซนเมืองประวัติศาสตร์มาก ๆ เหมือนเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจเลยครับ คนก็มาแช่น้ำร้อนเพื่อสุขภาพ ผ่อนคลายกัน
ก็ดีเลยนะคะ เที่ยวโบราณสถานมาเหนื่อยๆก็มาแช่น้ำร้อนต่อได้เลย
ครับผม เป็นการเชื่อมโยงที่ดีนะ ระหว่างอดีตกับพักผ่อนในปัจจุบัน
แล้วถ้าใครเป็นสายธรรมชาติแบบจริง ๆ จังๆ ชอบเข้าป่าปีนเขาอะไรแบบนี้ล่ะคะ
ก็มีตัวเลือกครับ ข้อมูลแนะนำมา สอง อุทยานเลย
ค่ะ มีที่ไหนบ้างคะ
ก็มีอุทยานแห่งชาติคลองลาน อันนี้จะเด่นเรื่องน้ำตกสวยๆครับ อยู่ท่ามกลางป่าเขาที่ค่อนข้างสูง ชุ่มชื้น
อ๋อ เน้นน้ำตกสวยงาม
ครับ ส่วนอีกที่คืออุทยานแห่งชาติแม่วง อันนี้จะพื้นที่ใหญ่กว่า เป็นป่าที่แบบทอดยาวขึ้นไปบนยอดเขาสูงๆเลย ก็จะเหมาะกับคนที่ชอบเดินป่า ปีนเขา ส่องนก หรือถ้าโชคดีมากๆ ก็อาจจะได้เห็นทะเลหมอกด้วยครับ
โอ้โห
ซึ่งทั้งสองที่นี่ก็ให้ประสบการณ์ธรรมชาติคนละแบบกันไป แต่ก็สมบูรณ์ทั้งคู่ครับ
สรุปได้ว่ากำแพงเพชรนี่มีครบเครื่องจริง ๆ นะคะ ทั้งมรดกโลกทางประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ โบราณสถานงดงาม แล้วก็มีธรรมชาติหลากหลายรูปแบบเลย ทั้งแบบใกล้เมืองให้พักผ่อนง่าย ๆ หรือแบบผจญภัยในป่าใหญ่
เป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากครับ ระหว่างความรุ่งเรืองทางอารยธรรมในอดีต กับความงามความสงบของธรรมชาติ ที่มันยังคงอยู่คู่กันมาจนถึงปัจจุบัน
นั่นสิคะ มันก็เลยทำให้เกิดคำถามน่าคิดส่งท้ายขึ้นมาเหมือนกันนะคะว่า การที่สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ อาณาจักรโบราณที่รุ่งเรืองแบบเนี้ย มันตั้งอยู่ท่ามกลางหรือว่าใกล้ๆกับแหล่งธรรมชาติที่สมบูรณ์มากๆ ทั้งน้ำพุร้อนป่าเขา แม่น้ำอะไรพวกเนี้ย มันกำลังบอกเล่าเรื่องราว ความสัมพันธ์หรือการพึ่งพาอาศัยกัน ระหว่างคนกับธรรมชาติในดินแดนแถบเนี้ย ตั้งแต่อดีตจนถึงวันนี้ยังไงได้บ้าง น่าคิดนะคะ